ซึ่งตนไม่เคยเห็นมาในการก่อนท่านก็ดีใจ พากันกล่าวว่า กล่าวแก่กันและกันภาษานรกว่า
สวัสดีครับพบกับผมกรเมืองตาก
เรากลายเป็น
ร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผม
มาเถิดเราพากันไปอาศัยที่ต้นมะม่วง
แล้ววันนี้เรามาดูของเมตตาของมงคลนะครับ
มีความสุขกายสุขใจ
อิ่นคู่รัก
เพราะเราได้รับทุกข์ทรมาน
เครื่องรางแห่งความรักนะครับ อิ่น
ต่างคนต่างก็ดีใจว่าอย่างนั้นแล้วก็ไม่
คู่ ของอาจารย์กอบชัยนะครับอันนี้จะเป็น
คิดจะไปนั่งไปนอนเล่นในต้นมะม่วงนั้น
เนื้อ
แต่พอเข้าไปยังไม่ทันที่ได้นั่ง
ลงทองนะครับเนื้อลงทองบอลกรรมการนะครับลงทอง
ตามที่ตั้งใจต้นมะม่วงกลายเป็นต้นมะม่วงนรก
นะฮะ มีการ ผูกเชือกเหมือนกันนะครับ
แสดงความเป็นมะม่วงนรกให้ปรากฏ
กรรมการจะเป็นผูกเชือกนะครับ
มีลมพัดมาอย่างแรง
นี้จะสร้างประมาณ
ใบมะม่วงที่ตกพื้นก็กลายเป็นหอกตาม
สิบเก้าตัวนะครับ
มาพางตามฝั่ง
เก้าตัว สิบเก้าตัวครับ
ร่วงลงมาถูกร่างกายของสัตว์ขาดกระเด็นไปขาดกระเด็นไปถูกตรงไหนขาดตรงนั้นเลือดแดงฉาน
ตอนนี้ จะเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับผม
ฟังไปแล้วก็หลับตา
บูด้วย บูชาด้วยคาถาที่ถูกวิธีก็จะเห็นผลสัมฤทธิ์ผลได้ไวนะครับ
ไม่ครั้งเนี่ย ถ้าถูกน้ำนิดเดียวมันก็แย่แล้ว
นี่นะฮะ
แต่ใบมะม่วงมันเป็นดาบคมติด
ความรักแน่นอนครับแบบนี้เครื่องรางแห่งรักจะมีการกอดกัน
ไปจิ้มแผลที่ ทำให้เป็นแผลเบอร์วางขาดก็มีแขนขาดขาขาด
พอดรักกันนะครับ ชายหญิงนั่งพอดรักกันกอดกันนะครับ
แต่ว่าไอ้ขาดขาดอย่างนี้จะนึกว่าเป็นของได้เลยแขนขาดขาดไปกินนิดเดียวจะโดนไม้โดนไม้
เนื้อผงว่านร้อยแปดผงพายกำไลผงพระกรุนาดุล ผง ว่านดอกทอง ผล
เมื่อบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นต่างกันเห็นท่าไม่เป็นเรื่องแล้วไอ้ต้นมะม่วงจังไร
ผง เถาวัลย์หลงนะครับ เด่นในความเมตตาทั้งนั้นนะฮะ
เราจะอาศัยมีความสุขกลายเป็นหอกเป็นดาบหล่นลงมาทนไม่ไหว
ความรัก ถือว่าเป็น
คิดว่าจะเป็นลูกมะม่วงที่กินอร่อย
อิ่นคู่รัก
แต่บังเอิญเป็นหอกเป็นดาบก็พากันเพ่นหนีออกจากบริเวณ
ที่แบบ
อยู่ไม่ได้
กดมือโบราณนะครับ แบบนี้ กดมือแบบโบราณจะมีขอบตะเข็บอยู่ด้านข้างนะฮะ
ท่านกล่าวว่าในขณะเดียวกัน ก็เกิดความอัศจรรย์ก็ปรากฏว่ามีกำแพงเหล็ก
อย่างนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
มีเปลวไฟลุกโชนพุ่งปราดแดงโล่ไฟแสงไฟก็พุ่งเข้ามาหาท่าน
<laughs> ตัวเล็กกระทัดรัดฮะ
ท่านนรก
พกพาได้
และข้างล่างกับ ไฟข้างล่างพุ่งมาจากแผ่นดินโผล่เข้ามา
ในเรื่องความรักครับ
บังหน้าต้นนรกไว้
ผู้หญิงผู้ชายที่พลัดพรากจากกัน
ไฟข้างบนก็มามานี่ก็มาไม่หมดไฟทั้งหมดแล้วนี่ไม่ใช่
ก็จะ สมหวังนะครับ บูชาได้ถูกวิธีก็จะสมหวัง
ต้นมะม่วงเป็นหอกเป็นดาบพื้นแผ่นดินมีกำแพงกั้นไฟไฟก็มาไฟข้างล่าง
หรือว่าขอโชคขอลาภก็จะมีเห็นผลได้ดีครับ
มาไฟข้างบน
ค้าขายอย่างนี้ฮะหลายๆท่านที่เคยเอาไปใช้แล้วก็
ก็วิ่ง
บอกบอกเข้ามานะครับ
ก็ลองคิดดูร่างกายเป็นแผลเว่ามนุษย์ไม้ไฟ
บอกเข้ามา
จะมีสภาพเป็นอย่างไร
เคยลงไว้ในเพจนะครับ
เลือดก็แดงฉานวิ่ง
อาเซบนางอินแก้วหรือว่าเพจอาจารย์กอบชัยนะครับผม
ท่านก็กล่าวว่าตลอดในขณะเดียวกันก็มี
ยังไงก็ฝากติดตาม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ ผมยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับผม ยังไงทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์หกสอง
วิ่ง
ห้าเก้าสอง ห้าหกแปดหนึ่ง นะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศนะครับ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีน้ำอีก
ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
พากันมาโฉบเฉี่ยวแย่งกันกิน
ท่านจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แบบนี้ ว่ามันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหน